แล้วก็แต่ว่าต้องลึกนะครับกุหลาบ ยิ่งลึกยิ่งดีนะครับ ถ้าเป็นกุหลาบ
มันเหมือนดอกเมื่อวานไหมครับ ที่อาจารย์ทำแครอทอะใช่ไหมครับ
ใช่ครับประมาณเดียวกัน
ประมาณนั้น
แล้วก็อันนี้จะหั่นเก็บข้างนอก แต่ว่าเราจะไม่หั่นออกเยอะ
ของอาจารย์เขาทำยึกยักยึกยักสวยจังเราทำไม่ได้เลยทำแล้วขาดเลย
ผมก็หักไปมั่วๆครับ
<laughs> นี่ขนาดมั่วๆนะครับนี่แล้วถ้าเอาจริงๆนี่คือ <laughs> ทำไม่ได้สักทีเลยเมื่อวานอาจารย์เขาก็สอนมันต้องแบบกว่าจะคือทำเหลี่ยมๆไม่เป็นเหลี่ยม
พอได้อย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วเราก็แต่งข้างในอีกนิดนึง แต่ว่าแต่งข้างในก็คือแต่งให้มันเป็นลักษณะให้มันตรง
ให้มันตรง
ใช่ครับนะครับ ให้เขาตรงเลย แต่ว่าแกะกุหลาบก็คือต้องลึก ถ้าเราเจาะไม่ลึกนะครับ มันจะไม่ค่อยพลิ้วเท่าไหร่นะครับ แล้วก็วาดกลีบได้เลย แต่ว่ากลีบก็คือกลีบแรกอะครับ เวลาวาดอะ ก็คือให้มันชนกับแค่ขอบนี้ แล้วเวลาปาดออกก็คือ ตัดออกเยอะเลย
ตัดออกเยอะไปเลยครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ แล้วก็ มันจะเวลาเราตัดออกใช่ไหมครับ มันจะมีมุมอย่างเงี้ย เราก็คือ
เล็มเล็มเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ <laughs> แต่งมุมใช่ไหมอ๋อครับ
แต่งมุมได้เลยลบมุมออกมา นะครับ เนี่ย ก็คือเราจะให้กลีบเราโค้งในลักษณะไหนเนี่ย เราก็แต่งมา แล้วก็จากนั้นนะครับ ก็คือเหมือนกัน แต่ว่ากุหลาบ ก็คือเราพยายามบริหารจัดการให้กลมอันแรกเนี่ย มันอยู่ที่5กลีบ เพราะว่ากุหลาบจะไม่แกะให้มันมากกว่านั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ นะครับ เห็นไหมครับ เราจะปาดออกเยอะ ปาดออกเยอะมันจะช่วยอะไร หนึ่งก็คือข้างในมันจะได้งุ้มเข้านะครับ จะสังเกตเห็นว่าตอนที่เอาเข้าไปเห็นไหมครับ เวลาปาดหรือเวลาเซตเนี่ย ทุกอย่างก็คือมันจะอยู่ในลักษณะของเข้าไปข้างในหมดเลย นะครับ จะปาดออกเยอะ เห็นไหมครับ ยิ่งเยอะ ยิ่งลึกยิ่งสวย นี่จะได้4ก็ไม่เป็นไร ก็คือพยายามให้มันได้4หรือ5ประมาณนี้ครับ แล้วก็ชั้นต่อไปนะครับ ได้แล้วเสร็จปุ๊บ นี่เห็นไหมครับ มันก็จะเป็นเหลี่ยมใช่ไหมครับ ก่อนที่จะแกะชั้นต่อไป เราก็ต้องมา เกลาให้มันมีลักษณะ อันนี้ก่อน นะครับ เห็นไหมครับ มีลักษณะที่มัน เป็นทรงโดมเข้าไป นะ แล้ว กลีบแรกเนี่ย เราแกะติดตรงนี้เลย ใช่ไหมครับ เราวาดกลีบขึ้นมาสูง ชั้น กลีบชั้นต่อไปเนี่ย เราก็จะวาดขึ้นมาแค่ ครึ่งเดียว
อืม
เพื่อที่จะให้มันลดชั้นลงไป เห็นไหมครับ มันก็จะมีลักษณะ
เอาแบบมุมเข้าไป
ลงไปอย่างนี้ถ้าเราวาดกลีบขึ้นมา ถึงนี่เลยเนี่ย ตัวกุหลาบเราเนี่ย มันก็จะไม่ไอ้นี่ลงไป นะครับ เราก็คือต้องอาศัยแบบเรียนแบบธรรมชาติด้วย ก็คือเราก็ คิดไปด้วยว่า กลีบกุหลาบจริงๆมันก็จะประมาณอย่างนี้อะไรเงี้ยครับ เวลาวาดกลีบ เวลาดู เพราะว่าถ้าจะเอาสวยจริงๆต้องแบบ ใช่ไหมครับ ถ้ามันไม่ออกก็กรีดย้ำ เห็นไหมครับ เห็นไหมว่ามันจะต่างกันชั้นแรกกับชั้นสอง จากนั้นเนี่ยก็เหมือนเดิมเลยครับ ไอ้ที่มันเหลือยอดนี่นะเราก็ อันนี้ออกเลยก็ได้ จากนั้นเราก็ ชั้นที่3เนี่ยพยายาม ลด นะครับ ลดให้ น้อยกว่าชั้นที่2
อ๋อ ลงเข้าไปข้างในอีก
ใช่ครับ อย่างที่บอกว่าไอ้ใจกลางกุหลาบจริงๆอะแกะแค่ประมาณแบบ3ชั้น ถึง4ชั้นก็พอแล้ว เพราะว่าด้วยกุหลาบจริงๆเขาก็ไม่ได้ซ้อนกันเยอะ นะครับ เห็นไหมครับว่า ก่อนที่จะวาดกลีบอื่นเนี่ยจะแต่งให้ตัวเนี้ยมันเป็นลักษณะอย่างนี้อยู่ตลอด แล้วก็เห็นไหมครับว่าเวลาซ้อออกหรือปาดออกเนี่ยจะปาดออกเยอะมาก เพราะว่าด้วยหนึ่งก็คือเพื่อที่จะให้ ก็จะเริ่มจากกลีบนี้เหมือนกันนะครับ เวลาแกะเนาะเราจะสังเกตว่า กลีบกุหลาบจริงๆนะมันจะมีแบบ มีบิดมีม้วนมีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ เราก็สามารถแต่งได้เลยนะครับ ยิ่งปาดออกเยอะนะครับ ยิ่ง อย่างเงี้ย นะครับให้มันเป็นระยะขนาดอย่างเงี้ยได้ เนาะแล้วก็ วาด แล้วเวลาปาดออกเยอะเลย เห็นไหมครับ เพราะอะไรเพราะหนึ่งก็คือกลีบเขาจะได้ลอย เนี่ยเราก็แต่งได้อีกแต่งข้างหลังได้แต่งหลังกลีบได้ ครับอันนี้เหมือนกันครับ ก็ต้องเจาะออก แล้วก็วาดกลีบเลย อยู่ที่เราว่าจะเอากลีบเล็กกลีบใหญ่อะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่ากุหลาบเขาไม่เท่ากันอยู่แล้ว แล้วก็เวลาเอาออกก็คือ เอาออกเยอะ ก็คือหนึ่งก็คือตัวกุหลาบตัวไอ้เนี่ยครับตัวกลีบมันจะได้ลอยขึ้นมาเห็นไหมครับว่าจะสังเกตเห็นว่าเนี่ยเราก็จะมาแต่ง texture ข้างนอกของเขาด้วย เห็นไหมครับ เอาเพราะว่าหนึ่งคือมันจะได้เสมือนจริงมากขึ้น แกะไปเลยไม่เป็นไรเอาเลย นะฮะ มันหนาอย่างนี้ใช่ไหมครับไม่เป็นไรก็คือ เก็บหลัง เอา ครับ ครับเห็นไหมครับมันก็จะเป็นลักษณะกลีบมันก็จะเป็นอย่างนี้
ตอนอาจารย์สอนแค่10 นาที แต่พอเท่านี้ตัวเองทำ2 ชั่วโมงยังไม่เสร็จ
นะครับ หมายความว่า ลักษณะกลีบเนี่ยเวลาเราเจาะเนี่ยเราก็จะเจาะให้มันควานลึกลงไป เพื่อที่จะให้ตัวกลีบเนี่ยเขามีมิติมากยิ่งขึ้น นะครับ ปลายกลีบในลักษณะยังไง อยากให้เขาปลายกลีบเป็นลักษณะยังไงเนี่ยเราก็สามารถ นะครับ เราก็แต่งได้เลย นะครับอยากให้ปลายกลีบมันบางตรงนี้แล้วก็ เฉือนเลย เห็นไหมครับเขาก็จะแบบ นะ อย่างเช่นอันนี้มันมนไปเห็นไหมครับมันกลมไปมันไม่ธรรมชาติเนาะ เราก็ แต่งได้ เห็นไหมครับปลายกลีบมันก็จะอันนี้ออกมา แล้วก็วาดมาเลยวาดเอาแต่ว่าเวลาดูอะครับอันนี้ เราเอา ฟักทองบางมาที่จริงมันจะ ต้องหนากว่านี้อีกนิดหนึ่ง เห็นไหมครับ แล้วมันเป็นมุมเป็นอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราอยากให้กลีบมันมนเราก็แต่ง ได้ครับ